ห้า มหามยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจวัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ ระหะเตหิ ทัสสหิ จะ โลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนัง สุทธวากายา ยิกานัง เทวานัง เทตะทะโหสิ อายังโข ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหะเตหิ ทัสสหิ จะ โลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุป อุปสังกะมิตวา ภะคะ ภะคะวะโตสันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามะติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สัมมิเช ยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตา ภะคะวันโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิ วาเทตวา เอมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อะภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อัปปราสิตาสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อันตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะ เหตวา อินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปาลีขัง อินทขีลัง โอหัจจะปะเน เนชาเต จรันติสุทธาวิมาลาจักขุกะ มัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิเย เกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะ เต คะมัสสันติปะ อัป อปายะภูมิง ปหายะมานุสสังเทสังเทวกายนัง ปริปุเรสันติติ อะถะโข ภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะ ภิก ภิกขเว ทัสสสู โลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเต ภิกขเว อเหสุงอตีตมันทานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวสันติ อนาคาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยัสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสัสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรธะ ภาริสสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควันตังปัจจโสสุงภควาเอตะ ทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะ กุมมา ตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพลังปหัตติตา สะมหิตาปูถูสีหาว สันลีนาโลมาหังพา พิสัมพุโนโอทาตมนะสา สุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภิยโย ปัญจสเตนะ นัตตวา วเนกปิละวัฏเวตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันโต อภิกันตาเตวิชานะถะภิกขโวเตจะ อัตตปะมะระรุงสัตวาพุทธศาสนังเต สัมปะตูระหุงญาณัง อมนุสสานะทัสนังอปเกสตมัต ทักขุง สหัสสังอาถะอัตตริงสตังเอเก สหัสสานัง อมนุสสานามัทธสุงอปเกนัตตมัทธขุงทิสาสัพพาภูตาอะหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิส สัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหัง กิตตยิสสามิคิราหิ อนุ ปุพพโส สัตตสาหัสสาวายขากุมมา กปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนังสะสหัสสา เหมะวตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนังอิเจเตโสระสะ สหัสสายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยยัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนังเวสามิ ตาปัญจสตายขา นานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยายัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง คุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสะ นิเวสนังพิยโยนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปริยุปสติคุมพิโร ราชาคหิโกโสปาคาสิมินติงวนัง ปุริมันมัจจะ ทิสังราชา ทัตตรัตโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตสุจมันโตมนะมันโตอยัสสิโนโมทมานา อภิกมุงภิกขุนังสิมินติงมะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิโรโหตปะสาสติ กุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานา มหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยายัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยายัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัพพสาสติยักขานังอธิปติมหาราชา ยัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยายัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง ปุริปะมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุหโก ปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จิตตาโรเตมหาราชา สามันตาจตุโรทิสา ทันทละมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัน วัญจานิกา สถามายา กุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิตุโสสหะ จันทโน กามเสโทจะ กินนุมันทุ นิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะ มาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโพจะโอราชา ชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัญจะชสา เอเตจัญเยจาราชาโนคันทัพพาสห ราชุพิโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนางสิมินติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคา เวสาลา สหตัญจกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสห ญาติพิยามุนาทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคา ยสัสสิโน อาราวโนมหานาคูโปปาโสปาคาสิมินติงมะนัง เยนาคราชีสหัสสาหะทันติทิพา ทิชาปักขิวิสุจะจักขู เวหาสยาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนา อิติเตสะนามังอภยันตนา นาคาราชานะมะสีสุปันนโต เขมมะกาสิ พุทโธ สันหาหิวาจาหิ อุปันหยันตานาคาสุปันนา สมณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภารโต ภาตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโตยยสิโน กะ ละกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคะสา เวปจิตติสุจิติจะปะหาระราโท นมุจจีสหสตัญจะ ภลิปุตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตตวา ภลิงเสนัง ราหุพันธมุปาคมุง สมโยธานิ ภัททันเตภิกขุนังสิมินติงมะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวรุณาเทโวโสโมจะ ยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยะสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทูเวจะ จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานะขิตานิปุรคิตวาอาคูมันทะพะลาหกาวสูนัง วาสโวเสโทสกูปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยายสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคคะ คิสิขาวิ ริวะอาทิทากาจโรชาจะอุมมาบุพพ นิพาสิโนวรุณา สหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอากูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนังสามานา มหาสามานา มนุสามนุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายยสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ มานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมะโมทามานา มะ อภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง สุกากรุมหาอารุณา อาคูเวคะนาสาสห โอทาคะไคตะคันหาปะโมกขาอาคูเทวา วิจักขนาทะสทามัตตา หาระ หาระคชามิสกาจะ ยสัสสิโนทนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสา อภิวสันติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยยสิโนโมทมานา อภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง เขมิยา ตุสิตายามา กันทะ กันทะกาจะ ยสัสสิโนลัมพิตกา ลามะเสฏฐาโชตินามาจะ อาสวานิมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปาระนิมิตตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยยสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมินติงวนัง สัสเสเตทะ วะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สทิสาสหปวุฒชาติมะคีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสห สานังกุมารโรตัสโสจะโป จะโสปาคะสิมินติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสกามาโยยสัสสิโสทัสเสถะ อิสราอากู ปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโต อาคา หาลิโต ปาริวาริโตเต จะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสมรเกส สัพพรหมเก มานะเสนา อภิ กามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะ คัน หะทะพันธะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตา ปริวาเรนะมาโวมุ มุญจิ ทะ จิตตถะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิปาณินา ตะละมาหัจจะสะรัง กัตวานะ ภา เพระวังยะถา ปาวุสสโกเมโคทะนะยันโต สวิชชุโกตถาโส ปัจจุทาวติสังกุฏโธ อาสยังสเวตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตัปปมะ มะกะรุงสุตวา พุทธัสสะ สาสนังวีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอัน อิน ชยุงสัพเพวิชิตะสังคามา ภยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ